English by Teacher Gade ภาษาอังกฤษเรื่องง่ายๆค่ะ
สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะพบกับ Kru Gade นะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ Kru Gade จะพาไปเรียนในเรื่อง preposition of place ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะคำแรกนะคะ on on แปลว่าอยู่ข้างบนค่ะคำต่อไปค่ะ in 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 แปลว่าในนะคะคำต่อไปนะคะ U N D E R under under แปลว่า อยู่ใต้นะคะ ข้างใต้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ I N F R O N T O F in front of in front of แปลว่า ด้านหน้าค่ะ ต่อไปนะคะ B E H I N D behind behind แปลว่าข้างหลังนะคะ ต่อไปค่ะ N E X T T O next to next to แปลว่า ถัดไปค่ะ ต่อไปค่ะ O P P O S I T E opposite opposite แปลว่า ตรงกันข้ามนะคะไปค่ะ B E T W E E N between between แปลว่า ระหว่างค่ะ ต่อไป A R O U N D around around แปลว่า รอบๆนะคะไปค่ะ เราไปดูการใช้ in on at เพื่อระบุเวลากันนะคะ ไปดูกันเลย เดี๋ยวเรามาดูที่คำแรกนะคะคำว่า in in นะคะจะใช้กับปี เดือน ศตวรรษ ทศวรรษ ฤดูกาล แล้วก็ประเทศนะคะตัวอย่างนะคะ เช่น in twenty twenty-one in January แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะคำว่า on on จะใช้กับวัน วันที่ แล้วก็วันสำคัญต่างๆนะคะ นะคะ เช่น on Sunday on Valentine's Day แบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปค่ะคำว่า at at นะคะจะใช้ในการบอกเวลา ช่วงเวลา และก็ใช้บอกสถานที่ได้ด้วยนะคะ ไปค่ะ เราไปทำ exercise นะคะ ใบงานเพิ่มเติมนะคะ ใบงานที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง กันเลยค่ะ ค่ะ ไปดูใบงานที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ เขาบอกว่าให้นักเรียนเติม prepositions of place ให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่า Jack plays volleyball with James จุดจุดจุด school แจ็คนะคะเล่นวอลเลย์บอลกับเจมส์จุดจุดจุดโรงเรียนค่ะ เติมคำตอบข้อที่หนึ่งลงไปเลยค่ะ น่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ ระหว่าง between กับ at ถูกต้องค่ะ คือคำว่า at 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 ค่ะ ข้อที่สองค่ะ you have to walk คุณเนี่ยจะต้องเดินจุดๆๆสะพานนะ แล้วก็ไปทางขวา ข้อที่ สาม ค่ะ library is ห้องสมุดนะคะ อยู่ อยู่ตรงไหนเอ่ย The supermarket น่าจะเป็นคำว่าอะไรดีคะสี่ค่ะ go along the street and you will see stadium จุดๆๆอ่า เดินตามไปที่ถนนเลย คุณก็จะเห็น stadium จุดๆๆทางขวามือ น่าจะเป็นคำว่าอะไรคะ ห้าค่ะ Thomas is presenting his work เขากำลัง present งานของเขา จุดจุดจุด the class ชั้นเรียน present งานจุดจุดจุดชั้นเรียน ข้อที่ หก นะคะ I am living จุดจุดจุด Australia with my family ฉันเนี่ยอาศัยจุดจุดจุดออสเตรเลียกับครอบครัวของฉัน ควรจะเป็นคำว่าอะไรคะเจ็ดค่ะ All details that you want to know are จุดจุดจุดทุกๆ detail หรือทุกๆรายละเอียดที่คุณต้องการจะรู้นะคะ are you จุดจุดจุดที่กระดาษ are จุดจุดจุดกระดาษ คือคำว่าอะไรคะ ที่ แปด นะคะ There are two pictures มีรูปภาพอยู่สองรูปนะคะ จุดจุดจุดผนัง จุดจุดจุดผนัง ควรจะเติมคำว่าอะไรคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่ เก้า A shoe shop is จุดจุดจุดอ่าร้านรองเท้านะคะอยู่จุดจุดจุดชั้นที่ สอง ข้อที่ สิบ ค่ะ Sarah is waiting for her husband ซาร่ากำลังรอสามีของเธออยู่นะคะ จุดจุดจุด station จุดจุดจุดสถานี รอสามีอยู่ที่อยู่จุดจุดจุดสถานีคำตอบคือคำว่าอะไรคะ สิบเอ็ด ค่ะ Cafe is จุดจุดจุด the theater the theater นะคะ Cafe is จุดจุด the theater ก็คือคาเฟ่อยู่จุดจุดจุดของโรงหนังอยู่ตรงไหนนะ หาคำตอบเลยค่ะ สิบสอง ค่ะ She goes เธอไปจุดจุดจุด the swimming pool เธอไป อ่าสระว่ายน้ำโดยรถบัส ควรจะเติมคำว่าอะไรคะ go อะไรเอ่ย สิบสาม ค่ะ Those cats are sleeping แมวพวกนั้นเนี่ยกำลังหลับจุดจุดจุดที่โต๊ะ หลับจุดจุดจุดที่โต๊ะควรจะเติมคำว่าอะไรคะ สิบสี่ นะคะ Your laptop is จุดจุดจุดอ่า your laptop ก็คือพวกคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะอะค่ะ is จุดจุดจุดโต๊ะ อยู่ตรงไหนของโต๊ะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ We met Tom เราเจอทอมจุดจุดจุดปาร์ตี้เมื่อคืนนี้ เราเจอทอมจุดจุดจุดปาร์ตี้เมื่อคืนนี้ ควรจะเป็นคำว่า at หรือ on ใส่คำตอบลงไปเลย ต่อมาค่ะ ใบงานที่ ยี่สิบสอง นะคะ ให้นักเรียนเติม in on หรือ at ลงไป ข้างหน้าคำให้ถูกต้องนะคะ จากที่เราเรียนไปแล้วค่ะ in จะใช้กับปีวันเดือนอะไรที่มันใหญ่อะค่ะ on จะใช้กับวันในสัปดาห์ วันที่อะไรที่ลดหลั่นลงมาหน่อย ส่วน at จะใช้กับการระบุช่วงเวลานะคะ จุดของเวลา แล้วก็สถานที่นะคะ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนนะคะ ลองอ่านดูแล้วก็เติมไปถูกต้องนะคะ อย่างข้อที่หนึ่งนะคะ เขาบอกว่า school school แปลว่าโรงเรียน เพราะฉะนั้นโรงเรียนน่าจะใช้คำว่าอะไรคะอ่าโรงเรียนเป็นสถานที่ต้องเป็น at at ใส่คำตอบลงไปอ่าวันนี้นะคะเราได้ได้ทบทวนเนาะในส่วนของ prepositional place นะคะ แล้วก็ in on at ในการระบุช่วงเวลาแบบนี้นะคะ นักเรียนก็อย่าลืมกลับไปทบทวนให้ดีนะคะอ่ะโอเค วันนี้นะคะครูก็มีเท่านี้นะคะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ see you later ค่ะ บ๊ายบาย.